Subaru Evoltis รถอเนกประสงค์รถไฟฟ้าที่เหล่าสาวก็รอคอย คาดว่าจะเปิดตัวในปี 2021 นี้ ถือเป็นเรื่องราวจากค่ายดาวลูกไก่ Subaru ที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับรถใหม่ Subaru Evoltis รถอเนกประสงค์รถไฟฟ้าที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้ และยังมีค่าย Toyota มาร่วมมือด้วย ในการพัฒนาเจ้ารถคันนี้ มีการเปิดเผยเรื่องขุมพลัง Subaru Evoltis กำลังสูงสุดของรถใหม่ คันนี้จะมอบให้อยู่ที่ตัวเลข 290 แรงม้า มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ รวมถึงแบตเตอรี่อาจจะใช้ BYD ที่ทางค่าย Toyota เพิ่มเข้ามา เพิ่มลงในนามบริษัทจัดตั้งแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้าร่วมกัน โดยหากชาร์จ 1 ครั้ง จะวิ่งไกลสุดอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ดีไซน์ของตัวรถก็ยังเป็นกระจังหน้าหกเหลี่ยม เป็นเอกลักษณ์อีกด้วย ส่วนที่เหลือจะปรับให้ดีไซน์ปราดเปรียวยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังคาดว่าจะมีระบบ AI มาช่วยในการขับขี่ของเจ้ารถคันนี้ ซึ่งระบบดังกล่าวจะช่วยเรื่องการเปลี่ยนเลน ระบบปล่อยมืออัตโนมัติในช่วงการจราจรติดขัด ควบคุมพวงมาลัยอัตโนมัติ การลดความเร็วในทางโค้ง เป็นต้น ก่อนหน้านี้ค่าย Subaru ก็ได้ยื่นจดทะเบียนการค้าคำว่า Evoltis ไปเมื่อ 2018 ส่วนกำหนดการจำหน่ายของเจ้ารถคันนี้ น่าจะอยู่ราวๆปีนี้ หรือปี 2021 นั่นเอง ส่วนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมจะอัปเดตข่าวใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวันนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนด้วยนะครับ